ครับครับสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ สิบหก ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหกกับสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งกับสวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วงมูลแม่สี Uc พระโคซิ่งและกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องครับ ครับกับพ่อๆกันทุกเช้าครับพี่น้องครับกามารีวิวงัวชุดเก่าแล้วครับพี่น้องครับยังท่านไหนมีผู้มักถือก็ถูกใจครับพี่น้องครับกับเมืองกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ และเป็นงัวราคาบ่แพงส่งฟรีบ่มีมาจำเก็บเงินปลายทางด้วยครับพี่น้องครับ บ่ต้องมาจำใดๆทั้งสิ้นครับสองร้อยกิโลเมตรแรกหรือว่าบวกเนี่ยทางเฮาก็จะส่งให้ฟรีครับแต่ว่าถ้ามันไกลกันหลายก็คุยกันอีกเรื่องครับพี่น้องครับก็ต้องมีค่าน้ำมันน้ำมันเพิ่มขึ้นครับพี่น้องครับ บ่บ่หลายใหญ่ห้างนะครับผมที่เว้าหมองขายครับพี่น้องครับเพราะว่าเว้าแพงไปก็บ่มีประโยชน์อีหยังครับพี่น้องครับเอาโคมแรกนี่ก่อนครับเป็นแม่ลูกผู้งัวลูกแรกนะครับ แม่ก็เป็นไทยกลางบ้านเฮาครับแม่หางมีขาวแซมครับ นี่ครับแม่ก็ร้อยยี่สิบห้าบวกครับพี่น้องครับนี่หางครับ นี่ครับบดครบเครื่องเลยครับพี่น้องครับนี่ตัวลูกไส้เพิ่น อายุยี่สิบกว่ามือลูกไส้พญางัว หน้าใบโพหางดอก เนี่ยผู้ใดหาเลี้ยงทุนหน่อยๆครับพี่น้องครับ นี่ครับ เอาไปหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาครับ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับโคมนี่ผ่านไปครับพี่น้องครับ มาเมืองโคมนี่ครับเป็นแม่ลูกเมีย ลูกตัวที่สามนะครับแม่ก็ยังสดๆดีตัวลูกสาวเพิ่นก่อนครับพี่น้องครับลูกสาวเป็นลูกผสมซาโลเล่ อายุ สี่เดือนครับพี่น้องครับนี่ครับตัวลูกสาวครับแม่ รุ่นทองนะครับแม่มีเปอร์เซ็นต์ทองนะครับพี่น้องครับนี่ตัวลูกสาวมันนะครับ แม่ก็ร้อยสามสิบบวกลบสองนี่ครับ แม่ก็ออกเป็นไทยกลางผ้าเล่แล้วครับพี่น้องครับ สำหรับโคมนี้เอาไป หนึ่งหมื่นแปดพันบาทพ่อครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับถ้าท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมให้ไว้นะครับพี่น้องครับ พ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับพ่อเลี้ยงมองว่ามันราคาบ่แพงครับพี่น้องครับ ตอนนี้กระแสงัวก็เริ่มกลับมาแพงแล้วครับจาก เคยซื้อกันซ้ำนี่ก็ขยับเพิ่มขึ้นมาอีก สี่ห้าพันบาทครับพี่น้องครับอันนี้บอกตรงๆครับมันบอกดีใส่ช่องเจ้าของครับ มันพ่อแม่พี่น้องบ่ซื้อน้ำผมกับบ่เป็นหยังครับอันนี้เว้าเป็นความรู้เบื้องต้นครับจากการไปสำรวจมาหลายๆหม่องครับพี่น้องครับ มาเมืองคมนี่ครับเป็นแม่ลูกผู้ลูกตัวที่สองแม่ร้อยสามสิบบวกลบสองแม่ แม่กับเปอร์เซ็นต์ทองเงินครับพี่น้องครับลูกชายอายุสี่ห้าเดือน พอเจ้าของเก่าแจ้งมาว่าเสื่องผ่านรอบสองเดือนอันนี้ทั้งนั้นทั้งนี้ก็เอาไปดุนทองเอาด้วยครับผมขายถึงๆในราคาแม่ลูกครับนี่ครับตัวแม่เพิ่นครับ แม่โบดครบเครื่องครับพี่น้องครับ พ่อเลี้ยงพ่อไปพ่อมากินยาดีง่วนนิสัยดีทุกตัวนะครับพี่น้องครับ นับวันก็เริ่มหาราคานี่ยากแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับตัวลูกไส้เพิ่นครับลูกตัวที่สอง ลูกไส้ก็ พ่อเมืองครับน้ำนมแม่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับแต่ละโคมครับพี่น้องครับ โคมนี้ก็เอาไป หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับพี่น้องครับส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับผ่านไปครับพี่น้องครับวันนี้มาเมืองแม่ลูกเมีย ง้อลูกแรกเลยครับพี่น้องครับแม่ร้อยสามสิบบวกแม่โบดครบเครื่อง นี่ครับตัวแม่เพิ่นอันนี้ก็รุ่นทองกันครับลูกสาวอายุสี่ห้าเดือนครับ กินยาดีครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับวันนี้มันตัวลูกสาวเป็นลูกผสมซาโลเล่ครับพี่น้องครับ อายุสี่ห้าเดือนครับ สำหรับคมนี้มองขายกับสองหมื่นสามพันบาทคือเขาครับพี่น้องครับ ครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ หรือท่านสียกเมื่อนี้ก็ได้ครับพี่น้องครับ ชิ้นในราคาที่สุดคุ้มครับหกหมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันหรือท่านสีเอาจับคู่คมใดคมหนึ่งก็ได้ครับเดี๋ยวผมจัดราคาให้โทรมาหาผมเลยครับพี่น้องครับ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ กฎกติกาทางข้อก็เช่นเดิมครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจ ถ้ามั่นใจว่าจะของซื้อได้กะจังโทรมาครับถ้าบ่มักกะบอกผ่านบ่เป็นหยังครับพี่น้องครับโทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับถ้าโทรมาซื้องัวครับพี่น้องครับ ทางทีมงานเฮามีรถจัดส่งให้ อ่า สองร้อยกิโลเมตรก็อย่างที่นำเรียนไปฟรีให้เลยครับพี่น้องครับถ้ามันไกลกันเมื่อไรกะ ฟรีให้แต่ว่าถ้ามันไกลกันน่าเกลียดท่านก็ต้องซอยค่าน้ำมันด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับเมืองให้ครับครับพี่น้องครับเมืองชิบให้ครับ ผู้ใดคิดสีเลี้ยงงัว คิดสีลงทุน มือใหม่ก็อย่าเพิ่งไป เลี้ยงใส่งัวงามงัวแพงครับพี่น้องครับถ้ามันลงมามันสิเก็บโตครับพี่น้องครับถ้าเลี้ยงซ้ำนี่โอกาส ท่านสิเก็บโตมันหน่อยครับพี่น้องครับนอกจากท่านสิบ่ดูแลอีหลีครับพี่น้องครับพองัวตีโตได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับฝากเบอร์ที่หนึ่งนะครับ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปน ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ หลักอย่างผมจะส่งให้ทั่วประเทศนะครับพี่น้องครับว่าโทรมาคุยกันเน้นเป็นทั้งโทรศัพท์ครับถ้าท่านคอมเมนต์มาผมก็บ่ค่อยได้เข้าไปตอบบันไดเนาะครับพี่น้องครับถ้าโทรมาบ่ได้รับเดี๋ยวผมจะโทรกลับเองได้ครับพี่น้องครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube Uc พาโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ฝากอุดหนุนฝากติดตามฝากเข้ามารับชมคลิปของทางช่องนั้นนะครับพี่น้องครับเป็นช่องน้องใหม่ ขวัญใจเกษตรกรคนลากยาครับจริงใจแท้แน่นอนครับพี่น้องครับกล้าท้ากล้าการันตีเลยครับพี่น้องครับการสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ